ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะที่ได้จากการวิ่ง ที่แบบ ประหลาด แปลกประหลาด ไม่เหมือนใครนะ จุดตรงเนี้ยคือจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นที่ผมจะออกวิ่งตลอดนะ วิ่งตลอดเป็นระยะเวลาประมาณ เกือบปีนะ เหนื่อยก็เหนื่อยนะ กลัวก็กลัว เพราะข้างหน้า มันเป็นทาง ไปเมรุนะ มีคนก็บอกว่ามึงวิ่งรอบเมรุมึงไม่กลัวเหรอนะมาพูดตัดทอนกำลังใจผม แต่ผมก็ต้อง จำใจต้องวิ่ง ที่ผมวิ่งไปวิ่งมา ผมก็มองเห็นแบบ เข้ามาในใจผมคิดเห็นว่า เฮ้ย จุดเริ่มต้นตรงเนี้ย ที่ผมวิ่งอ่ะ มันเปรียบเสมือนนะ เราเกิด มาจากท้องแม่ของเรานะ แล้วข้างหน้าเป็นเมนใช่ไหมครับ ผมก็คิดว่า ทุกคน วิ่งไปสู่ความตายเนี่ยผมเห็นเมนเป็นเรื่องราวชีวิตของคนเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะ จากการวิ่งนะ เอา วิ่งยังไงเอาถึงมีเรื่องเล่ามีประสบการณ์ คือแต่ก่อนเนี่ย ผมจะตื่น ตี 3ทุกวันนะตี 3ทุกวันเพื่อจะ มาวิ่งเพื่อเข้าเทสหลักสูตรนะ ตื่นตี 3วิ่งแล้วก็เสร็จก็ประมาณ 6:30 6 โมงเช้า พอตกตอนเย็นผมก็มาวิ่งตอน 4 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มนะ ก็ลองนึกสภาพดูนะ จุด เริ่มต้นนะจุดเริ่มต้น จะเป็นถนนคอนกรีตเล็กๆวิ่งไปหาเมนไปหาเมน วิ่งไปหาเมน ผมก็ มันมืดกลางคืนมันก็มืด แต่ผมความอยากที่จะต้อง เข้าเรียนหลักสูตรให้ได้ผมก็ต้อง วิ่ง บางคนบอกว่าไอ้ชาติมึงไปวิ่งมืดๆไม่กลัวเหรอ มาพูดตัดทอนกำลังใจผมผมก็คิดกลัวอยู่แต่ก็วิ่ง บางครั้งวิ่งมาก็เสียงก็แก๊กบ้าง ก็มีตกใจบ้างนกบินออกค้างคาวบินออกตกใจบ้าง แต่พอความเหนื่อยพอวิ่งไปวิ่งมา ความเหนื่อย ความเหนื่อย ก็เอ๊ะทำไมมันเหนื่อยจังวะ ทีนี้ก็ทำยังไงวะ มันถึงจะไม่เหนื่อย ผมคิดว่า ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวมันก็หายเหนื่อย ผมวิ่งวิ่งไป คือวิ่งใช้เวลานานมากประมาณ6 เดือนเกือบ1 ปีอ่ะ จนถึงจะมี ความคิดนี้ขึ้นมา พอสักพักหนึ่งจากจุดเริ่มต้น ผมมองจุดเริ่มต้นที่ผมวิ่งนั้น เป็นเหมือนท้องแม่ของเรา คือว่าเป็นจุดที่เราเกิดมานะแล้วผมมองเส้นทางที่ไปหาเมนนั้น คือเมนอ่ะ มันคือความตาย เป็นคือความตายผมเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความตายผมว่า ผมกำลังวิ่งไปรอบเมน แต่ความคิดผม ตรงจุดนั้น เป็นจุดที่ผมเกิด แล้วเมน คือทุกคน ต้องวิ่งต้องเดินไปหาความตายเพราะว่าเฮ้ยทุกคนเกิดมามันตายกันทุกคนเว้ยมันต้องตายครับ ทีนี้ผมก็วิ่งรอบเมนเสร็จปุ๊บผมมอง ถ้าวิ่งหันหน้าไปหาเมนก็จะเป็นฝั่งขวา ถ้าวิ่งหันหลังให้เมนก็จะเป็นฝั่งซ้าย ด้านหลังผมนี่ครับมันเป็นโบสถ์ ผมก็เลยว่าเอ้า โบสถ์นี้ก็เปรียบเสมือน ผมโบสถ์นั้นเปรียบเสมือนแบบ สวรรค์ เปรียบเหมือนความดี เปรียบเสมือนหลักธรรมเพราะว่าเฮ้ย ก่อนที่เราจะตายก่อนที่ทุกคนจะตายอ่ะ มีใครบ้างไหม ที่เข้าโบสถ์หมายว่าเข้าไปศึกษาธรรม เข้าสวรรค์นะหรือว่าบางคนตายแล้ว แต่ว่าด้านหลังมันก็เป็นโกฏนะเป็นโกฏใส่กระดูกมันให้ผมจินตนาการว่า บางคนตายไม่รู้ไปไหนนะแต่บางคน ก่อนตายเข้าโบสถ์ ผมว่าเฮ้ย ทีนี้ หันไปจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะ เป็นต้นสาระ ผมก็คิดว่าเอ้า ต้นสาระนี้ เป็นสถานที่ประสูติ ของพระพุทธเจ้าผมว่าอ๋อ นี่ธรรมชาติ พระพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นแล้วนะ ได้เกิดขึ้นมาแล้วเป็นผู้ที่จะมาชี้ทางให้พวกเราแล้ว นะตอนแรกคือวิ่งโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยหมายก็ว่าเราวิ่งสู่ความตายเดินสู่ความตายโดยที่ไม่มีใครมาชี้ทางบอกเรา นะ ก็เปรียบเสมือน ต้นสาระ เป็นผู้ที่มาชี้ทางคือพระพุทธเจ้า ส่วนโบสถ์ด้านหลังผมนี้ เปรียบเสมือน พระธรรมคำสั่งสอน ผมก็เฮ้ยผมก็เลยว่าเฮ้ย ความคิดมันขึ้นมาจากเหนื่อยจากกลัว กลายเป็นมารู้มาเห็นแบบนี้ผมก็ ผมว่ามันก็แปลกดีนะก็แปลกดี มันก็แปลกดีนะ แต่ว่า รถไฟวิ่งผ่านครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง แต่ผมนะมาแชร์ประสบการณ์นะ ให้พี่น้องนะได้ฟังได้ชมกันนะ อย่า ก็ขอร้องก็ ขอความ เห็นใจแล้วกันอย่าคิดว่า ผมนะมาสอนนะมาสอนหรือว่า มาบอกธรรมะอะไรนะอย่าคิดแบบนั้น คิดว่าผมมาแชร์ประสบการณ์ ให้รู้เฉยๆนะ เพราะการที่จะมา คนที่จะมาสอนธรรมะ มันไม่ใช่ใครจะมาสอนก็ได้นะ มันไม่ใช่ใครพอรู้แล้วก็มาสอนก็ได้มันไม่ใช่นะ คนที่จะสอนธรรมะนะ ตามหลักทัศนคติของผมหรือตามที่ผมได้ยินได้ฟังมานะจากครูบาอาจารย์นะ ดีที่สุด ต้องเป็นพระอริยะเจ้าขึ้นไปนะ ต้องเป็นพระอริยะเจ้าขึ้นไป พระอริยะเจ้าก็ ถ้านับพระอริยะเจ้านี้ นับจากไหนครับ ใช่โสดาบันไหมครับต้องเป็นพระโสดาบันขึ้นไปนะพระโสดาบันขึ้นไปก็ พระโสดาบันก็คนที่ตัดสังโยชน์3นะตัดสังโยชน์3ได้คือเป็นพระโสดาบันขึ้นไปถึงจะมาสอนมาบอกธรรมะของเราได้นะ ถ้าผม มาสอน มา บอกธรรมะเนี่ยไม่ได้เพราะตัวผมก็เป็นแค่คนธรรมดา ยังวิ่งตามโลกอยู่เลยนะต้องเป็นพระอริยะเจ้านะ คือพระโสดาบันขึ้นไปนับว่าเป็นพระอริยเจ้าหรือผู้ที่จะปฏิบัติเป็นพระโสดาบันขึ้นไปนะก็ตัดสังโยชน์3สังโยชน์3ถ้าผม จำไม่ผิดก็จะมีอะไรบ้างหนึ่ง สักกายทิฏฐิ หนึ่งสักกายทิฏฐิ สองอะไรละ วิจิกิจฉา สามศิลปตะปามาสนะถ้าตัดสามสังโยชน์3ข้อนี้ได้ก็ถือว่าได้เป็นพระอรหันต์ไม่ใช่พระโสดาบันนะถ้าตัดหยาบๆได้ ก็หนีนรกได้นะ เนี่ย พระอริยเจ้า นะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนะถึงจะมาสอนมาบอกธรรมะได้ ส่วนผม แค่มาแชร์แนวความคิดณตอนนั้นแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะ ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนั้นความคิดผมจากการวิ่งนะแชร์ประสบการณ์จากการวิ่ง แล้วคิดแบบนี้ นะ ให้พี่น้อง ได้ดูกันได้ฟังกันนะ ก็คลิปนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์ แค่นี้ครับนะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานก่อนครับ ก็ถ้าใครชอบ วิถีชีวิตทหารพราน เรื่องราวดีๆมีสาระ ความรู้เทคนิคต่างๆนะของทหารพราน แต่ผมก็ฝาก ช่องของผมด้วยเพิ่งสร้างขึ้นมาครับเพิ่งสร้างขึ้นมายังไม่มี อะไรมากมายนะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะค่อยๆหาเรื่องดีๆนะวิถีชีวิต มาเล่าสู่กันฟังนะ ครับผม